Khok Nong Na ธนาคารน้ำโมเดลครับ
อืม อาจารย์ยักษ์ก็ยัง
ครับ เส้นทางกลับบ้านเราก็สวยไม่เบานะมีภูเขาด้วยนะเนี่ย
ใช่เอาสามทาง
ครับ
ผ่านหน้าเลย
ครับ ไทยแลนด์แผ่นดินแผ่นดินไทยของเรา โนนอเมริกากับไทยนี่ต่างกันมากครับ
อ๋อ
อเมริกามันห้าสิบประเทศเรียกอเมริกา
อืม
แผ่น ประเทศไทยเราเนี่ยแค่ประเทศเดียวก็เท่ากับรัฐเดียวของเขาอ่ะ อืมนี่อมตะแล้วครับโอ
ครับเดี๋ยวนี้ขยายไปเยอะมากเข้าไปเข้าโซนใหม่ใหญ่มากครับ
้ โอ้ อมตะนครอมตะ
ขยายไปเยอะมากเลยเขา
อ่าโอ้ครับครับ
ลึกลึกมาก เอามาตามตีราคาระบากลำบากมากเลย
อืม ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าระยะทางมันไกลนะเขาเดินใช้มือเลยนะ
โอ้โอ้ล่ะครับ
เข้า ถ้าเข้าทางด้านหน้าชลบุรีไปอย่างโอ้โหออกมาข้างหลังทะลุไปนี่เลย้โอ้โห
โอ ครับ ถนนเลี่ยงเมืองชลบุรีพนัสนิคม อีกสองกิโลก็แยก เข้าพนัสนิคมครับผม
เรียกมาด้าน
ไปมาบเอื้องใช่
ตรงนี้ต้อง แยกถัดไป
ใช่ครับ ว้าวดูวิวของเส้นทาง ที่แตกต่างของอเมริกากับของไทยเราไทยเรามีบ้านมีช่องเยอะแยะไปหมด อเมริกานี่ซ้ายขวานี่โล่ง
อ๋อไม่มีเหรอฮะ
ไม่มีครับ
เรื่องทางไม่มี
อืม เส้นเขาเรียก interstate เขาเนี่ยโอ้โห
เจอ